ตื่นนอนแล้วเราก็ยิ้มยิ้มให้วันใหม่ที่สดใส ล้างหน้าแปรงฟันเร็วไววันนี้จะไปโรงเรียน โรงเรียนเป็นที่สนุก เราได้เรียนเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อนๆคุณครูมากมาย เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของแบบรูปของจำนวนค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักแบบรูปของเศษส่วนกันค่ะ การพิจารณาแบบรูปของเศษส่วนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน หรือลดลงทีละเท่าๆกัน มีวิธีการในทำนองเดียวกับการพิจารณารูปแบบของจำนวนนับ โดยจะใช้วิธีการนับเพิ่ม หรือวิธีการนับลดจากจำนวนเริ่มต้นทีละเท่าๆกัน ตามข้อกำหนดตามลำดับ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสังเกตการเพิ่มขึ้นทีละ2ในรูปแบบของเศษส่วนบ้างนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าจากเศษ1ส่วน10ตัวถัดไปก็จะเป็นเศษ3ส่วน10เศษ5ส่วน10เศษ7ส่วน10เศษ9ส่วน10ใช่ไหมคะ เหมือนตัวเศษของเราจะเพิ่มขึ้นทีละ2ตัวส่วนของเราเท่าเดิม ใช่ไหมคะ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบของเศษส่วนที่เพิ่มขึ้นทีละ2นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อมากันเลยนะคะ จำนวนถัดไปแบบรูป เศษ5ส่วน50เศษ10ส่วน50เศษ15ส่วน50เศษ20ส่วน50คือ จำนวนใด นักเรียนดูนะคะว่าเราจะทำยังไงคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเป็นการเพิ่มหรือเป็นการลด ในที่นี้เป็นการเพิ่มใช่ไหมคะ เป็นการเพิ่มซึ่งเพิ่มทีละเศษ5ส่วน10จากตัวแรกจำนวนแรกเศษส่วนแรกของเราเป็นเศษ5ส่วน50เพิ่มไปอีกเศษ5ส่วน50ก็จะกลายเป็น เศษ10ส่วน50ใช่ไหมคะ เพิ่มทีละ5เศษ5ส่วน50ไปเรื่อยๆ ตัวถัดไปของเราก็จะกลายเป็น จาก5 10 15 20ถัดไปของเราก็จะเป็นเศษ25ส่วน50นั่นเองค่ะ ซึ่งสังเกตดูได้นะคะว่า รูปแบบที่เราเห็นนี้เป็นรูปแบบของการเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเพิ่มขึ้นทีละเศษ5ส่วน10 ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ 25 เศษ 25 ส่วน 50 เพราะ เศษ 20 ส่วน 50 เพิ่มขึ้นเศษ 5 ส่วน 50 ได้เศษ 5 ส่วน 50 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ จำนวนถัดไป ในแบบรูปเศษ 28 ส่วน 70 เศษ 24 ส่วน 70 เศษ 20 ส่วน 70 เศษ 16 ส่วน 70 คือจำนวนใด ขั้นแรกเลยนักเรียนต้องสังเกตก่อนนะคะว่าเป็นการเพิ่มหรือเป็นการลด สังเกตได้จาก 28 จำนวนแรก 28 จำนวนที่ 2 เหลือแค่ 24 แสดงว่าแบบรูปนี้เป็นการลดใช่ไหมคะ แล้วลดทีละเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ ลดทีละเศษ 4 ส่วน 70 ใช่ไหมคะ ลดก็คือลบใช่ไหมเอ่ย ลองลบดูนะคะว่านำ 28 ส่วน 70 ลบกับเศษ 4 ส่วน 70 แล้วได้เท่ากับ เศษ 24 ส่วน 70 หรือเปล่าใช่ไหมคะ ดังนั้น รูปแบบนี้เป็นรูปแบบของ เศษส่วนที่ลดทีละ4เศษ 4 ส่วน 70 ดังนั้นจำนวนถัดไปคือเศษ 12 ส่วน 70 เพราะเศษ 16 ส่วน 70 ลดลง เศษ 4 ส่วน 70 ก็จะได้เศษ 12 ส่วน 70 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ จำนวนถัดไปในแบบรูปเศษ 100 ส่วน 110 เศษ 90 ส่วน 110 เศษ 80 ส่วน 110 เศษ 70 ส่วน 110 คือจำนวนใด นักเรียนสังเกตดูนะคะว่ารูปแบบที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นการเพิ่มหรือเป็นการลด ซึ่งเราจะสังเกตได้โดยง่ายๆเลยก็ ดูจากอะไรคะ ดูจาก จำนวนแรก และดู ไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนสุดท้ายว่าเป็นการเพิ่มหรือเป็นการลดใช่ไหมคะ จากจำนวนแรกไปยังจำนวนที่2สังเกตดูได้ว่าจาก 100 เหลือ 90 แสดงว่ารูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบของการลดลงใช่ไหมคะ แล้วลดลงทีละเท่าไหร่เอ่ย ใช่ค่ะ ทีละเศษ10ส่วน110ดังนั้นจำนวนถัดไปของเราก็คือเศษ60ส่วน110เพราะ70เศษ70ส่วน110ลดลงเศษ10ส่วน110จะได้6เศษ60ส่วน110นั่นเองค่ะ ถึงช่วงตามล่าหาคำตอบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะ จำนวนที่หายไปคือ เศษ13ส่วน20หรือเศษ7ส่วน20คะช่วยคุณครูคิดกันด้วยนะ ตอบเฉลย เศษ13ส่วน20นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อมากันเลยค่ะ จำนวนที่หายไปคือ เศษ40ส่วน80หรือเศษ25ส่วน80คะ ถูกต้องค่ะ ตอบเศษ25ส่วน80นั่นเอง ค่ะ ถึงช่วงทดสอบความเข้าใจกับการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับภาระงานนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่9นะคะ หน้า137นะคะ ในหนังสือ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจอยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ